ประวัติหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร พระเกจิอาจารย์รุ่นเก่าที่ยังทรงคุณทรงปาฏิหาริย์เรื่องราวมาจนถึงปัจจุบัน หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรย่อมเป็นหนึ่งในชื่อครูบาอาจารย์ที่ผู้มีจิตศรัทธานึกถึง และเป็นหนึ่งในครูบาอาจารย์รูปสำคัญของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ หลวงพ่อเงินพุทธโชติ เกิดวันที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบสาม ตรงกับรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมากในสมัยนั้น มีผู้คนมาให้ท่านช่วยรดน้ำมนต์ให้ไม่ขาดสาย ลูกศิษย์ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานที่มีชื่อเสียงโด่งดังต่อมาก็มีหลายท่านเช่น หลวงพ่อพิษวัดขมังที่มีชื่อเสียงในด้านตะกรุดคู่ชีวิต หลวงพ่อน้อย วัดคงคารามผู้สร้างตะกรุดหนังปลากระเบนและตะกรุดหนังอีเก้ง ปลัดชุ่มวัดท้ายน้ำ หลวงพ่อหอมวัดหลวง หลวงพ่อนวลวัดหาดมูลกระบือ หลวงพ่อฟุ้งวัดปากน้ำ หลวงพ่อขำวัดโพเตี้ย หลวงพ่อไปวัดท่าหลวงพลผู้สร้างเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรจำลอง หลวงปู่ภูวัดท่าล่อเป็นต้น หลวงพ่อเงินวัดบางคลานท่านสามารถรู้วาระจิตผู้มาเยือนด้วยญาณวิเศษได้อย่างมหัศจรรย์ และยังเป็นหมอเชี่ยวชาญในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้แก่ชาวบ้านได้อย่างชะงัดอีกด้วย เคยมีผู้ไปลองดีกับท่าน ท่านก็แอนอกให้ยิงแต่กระสุนไม่ยอมออกจากลำกล้อง ความศักดิ์สิทธิ์เยี่ยงอัจฉริยะของหลวงพ่อเงินบางคลานนับว่าร่ำลือกันไปไกลมาก จนถึงขนาดเสด็จในกรมกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ก็ยังเสด็จไปฝากตัวเป็นศิษย์ด้วย อภินิหารของหลวงพ่อเงินนั้นยังคงความเข้มขลังอยู่ ต้นโพศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเงินได้แก่ ต้นโพที่หลวงพ่อเงินได้หักกิ่งมาปักไว้ริมน้ำหน้าพระอุโบสถวัดวังตะโก ก่อนจะนำมาปักหลวงพ่อได้อธิษฐานจิตขอเสี่ยงทายไว้ว่า หากวัดท่านจะเจริญรุ่งเรืองก็ขอให้กิ่งโพกิ่งนี้จงแตกกิ่งก้านกว้างใหญ่ไพศาลด้วยเถิด ต่อมาไม่นาน กิ่งโพนั้นก็ออกรากอย่างลึกลงและงอกงามเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว พร้อมๆกับวัดของท่านที่ท่านได้สร้างขึ้นมา เมื่อตอนที่ท่านอยู่ที่วัดแห่งนี้ ท่านได้ทำแคร่ไม้ไว้ใต้ต้นโพเพื่อไว้พักผ่อนอิริยาบถของท่านแต่เมื่อท่านได้สิ้นชีวิตลงแล้ว พระครูพิมูลธรรมเวชเจ้าอาวาสได้ทำการสร้างพระอุโบสถขึ้นใหม่แทนหลังเดิมซึ่งแก่ชรามากแล้ว แต่กิ่งก้านของต้นโพของหลวงพ่อได้มาปิดบังหน้าพระอุโบสถ ทำให้ขาด
ท่านเงินท่านคิดว่าท่านเก่งนักหรือไง หลวงพ่อเห็นพี่ชายเมามากจึงพูดไปเพื่อให้ใจของพี่ชายเย็นๆไว้บ้างข้าจะเก่งได้อย่างไรข้าเป็นสงฆ์ฝ่ายตาทองจึงพูดต่อตามประสาคนขี้เมาอีกว่าเขาลือว่าท่านเก่งยิ่งเรื่องยิงฟันท่านเก่งนักหรือ หลวงพ่อเงินจึงตอบออกไปว่า ข้าไม่มีดีอะไรหรอก จากนั้นด้วยฤทธิ์สุราเต็มพิกัดของตาทองผู้พี่จึงข้ามฟากกลับบ้านหายเข้าบ้านไปสักครู่ด้วยความเจ็บใจที่ควายของตัวเองพ่ายแพ้แต่ตาทองไม่ยอมตาทองแกได้แบกปืนแก๊ปข้ามฟากมาหาหลวงพ่ออีกครั้งหนึ่งเพื่อจะทดลองดูว่าหลวงพ่อจะแน่สักแค่ไหน ส่วนทางด้านหลวงพ่อก็แน่เหมือนกันข้าอยู่นี่ไงโยมพี่เลือกยิงเอาเล็งให้เหมาะๆแล้วกันนะยิงมาได้เลย ฝ่ายตาทองไม่รอช้ายกปืนขึ้นเล็งไปยังร่างของหลวงพ่อเงินทันทีเสียงนกปืนสับดังแชะแชะอยู่สามถึงสี่ครั้งปรากฏว่าไม่มีเสียงดังเลยจึงเอาปืนลงปรากฏว่ามีน้ำไหลโกรกออกจากกระบอกปืนของตาทอง หลวงพ่อเงินจึงดุสำทับไปว่า นี่ถ้าไม่ใช่พี่ชายข้าข้าจะตีให้บ้าง จากนั้นตาทองจึงเดินก้มหน้างดงดกลับบ้านของแก